เห็นเห็ดแล้วอยากไปหาเห็ดเนาะจ้ะ ไปหาเห็ดไป ไปจ้าทุกคน ไปหาเห็ดกันเนาะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดบ่ แต่ว่าหม่องที่มันเคยออกนะจ้ะ นี่คือสิเป็นเห็ดน้ำมะหรือเห็ดแดงเนาะ เบิ่งก่อน ถ้ามันแข็งก็น่าจะเป็นเห็ดกอ แต่ถ้ามันอ่อนก็น่าจะเป็นเห็ดน้ำหมาก สรุปว่า ชึบ โอ้ เห็ดน้ำหมาก ดอกอ่อนแบบนี้เห็ดน้ำหมาก เห็นเด้ นั่นเด้ ดอกหนึ่ง เฒ่าละ <laughs> เฒ่าแล้ว สรุปเป็นเห็ดน้ำหมากเนาะ บ่แม่นเห็ดกอ อันนี้จะเป็นเห็ดเผิ้งเหลืองเนาะ เห็ดเผิ้งเหลือง เห็ดน้อยๆ มันสิออกเป็นหมู่เนาะ มันสิออกเป็นหมู่ยายไป กว้างๆ เด้ เคยออกหม่องนี้มาสามรอบก็ได้ทั้งสามรอบแล้วเนาะจ้ะ ปีนี้ ออกดีดีเห็ดเผิ้งเหลือง แต่ว่าอันนี้ฮะ จักเห็ดหยัง คือเห็ดปวกนี่ แต่บ่แม่นเนาะ เบิ่งทรงบ่เคยกินเนาะจ้ะ บ่เคยกินก็บ่เก็บเอาเนาะ แต่ว่ามันออกตาสะออนเนาะ ออกหลายๆ เป็นตาสะออน ถ้ากินได้นี่ โอ้ย ทรงคือเห็ดปวกนี่แหละ แต่บ่แม่นเนาะจ้ะ
แกงเลย
เห็ดละโงกเฒ่า
เสียดายเนาะ มาบ่ทันกัน มาหวานนี่เลย
อันนี้ไข่เห็ดละโงกเนาะ ไข่เห็ดละโงกขาว
สวยอย่างสวยเลย
เห็ดละโงกเหลืองเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะออกเป็นหมู่แบบนี้เนาะ เห็ดไข่เนาะจ้า เป็นมื้อเป็นเงินหาแต่เห็ดไข่ กินแต่เห็ดไข่นี่แหละเนาะจ้ะนี่ ชึบ เด็ดมาแล้วเนาะ บานละ หลังเขียวๆ นี่เอิ้นเห็ดไข่ เห็ดตะไคเนาะ ชึบ นี่ก็จุ่มมันเนาะ หม่องนี้มีเห็ดไข่อยู่หนึ่งดอก อันนั้นก็น่าจะแม่นเนาะ บาน แล้วก็หม่องนี้ อันนี้ดอกจูมเนาะ อันเก็บดอกบานข้างในก่อน หวังว่าคือสิบ่มีงู เอ้ย จนเฒ่าเพิ่นอยู่กลางกอเลยบ่มีไผเห็นเนาะ จนเฒ่าหมด เนี่ย ดอกนี้ เอ้า แกะยากแท้ล่ะ นี่จูมเนาะ ได้เก็บแล้วก็ต้องเก็บ อันนี้อีกดอกหนึ่ง ตรงนี้สามดอกเนาะ ไปหาหม่องใหม่ ดอกน้อยดอกจูม นั่นแหละ จูมบ่ใหญ่ ถ้าปะไว้ให้มันบานแต่มันละใหญ่เนาะ นี่จะเป็นเห็ดข่าเนาะ อันผู้ใดมักกินก็เอาไปป่นเนาะ ป่นหื้น มันจะรสชาติหื้นคือข่า หัวข่าเฮานี่แหละ นี่เด้ เห็ดข่ามันจะมียางเนาะ นี่ หม่องนี้สามดอกเนาะ เก็บเบิ่งซื่อๆ เนาะจ้ะ บ่ได้เอา <laughs> ฮกขนาดเลย ถ้าบ่เบิ่งคักๆ บ่เห็นเลยนี่ ถ้าบ่เบิ่งคักๆ เฮาก็จะบ่เห็นมัน นี่ไง ดอกบักใหญ่ ถ้าเฮาเบิ่งบ่คักก็จะบ่เห็นเนาะ นี่ มันก็จะอยู่ในกอไผ่ มีจักดอกเนาะ ดอกนี้เนาะ อยู่ในกอไผ่นี่เนาะ กอไผ่ที่อยู่ในสวนพริกเฮานี่แหละเนาะจ้ะ นี่เห็นแต่ดอกบานเนาะ มองเมื่อวานนี้เฮาเอามองนี้เนาะ มองนี้เฮาจะเอาเมื่อวานนี้ดอกหนึ่งก็สามสี่ดอกแถวนี้เนาะ แต่เมื่อวานนี้เฮาบ่เห็นดอกจูมมันเนาะ มามื้อนี้มันก็เลยบาน นี่ บาน แต่มันก็มีดอกจูมไว้น้อยหนึ่งนี่เด้ ก็เด้ สองดอก ฝนบ่ตกแกมันแห้งอยู่เนาะจ้ะ นี่ โอ้ เอายากแท้ล่ะ นี่ดอกบานอีกดอกหนึ่ง อะชึบ หักยากแท้ นี่ แล้วก็ดอกจูมมันน้อยหนึ่งเนาะ นี่เด้ เอาไว้มื้อใหม่ดอกจูม ถ้าเห็นไว้แล้วมันสิบ่ค่อยใหญ่ดอก นี่เด้ มื้อนี้ก็ถือว่าได้ดอกบานเนาะ นี่เด้ ได้ดอกบาน มื้อนี้รวมแล้วได้ดอกบาน มีดอกน้อยพร้อม นี่ก็ได้ดอกบานพร้อมเนาะจ้ะ มีดอกจูม หนึ่ง สอง แล้วก็ดอกน้อยอีก สาม แล้วก็สี่เนาะ ดอกบานอีก ห้าเนาะจ้ะ เดี๋ยวค่อยเก็บเอาเนาะจ้า ดอกกำลังงาม โอ้ย หาบงกือกินเพิ่นบ่วะ บงกือหรือหอย เออ นี่กำลังงามเนาะ ปะให้บานแต่ละคัก เนาะจ้ะ มื้อนี้มีดอกบานให้เราเห็นเนาะ วันนี้มีดอกบานเนาะ มื้อนั้นเราได้แต่ดอกจูม เนี่ย เห็นแล้ว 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 จ๊ะเอ๋ มีจักดอก มีจักดอก ตอนนี้มีจักดอก บานแล้วเนาะ เก็บอย่างเดียวนะจ๊ะนี่ บานแล้ว เก็บแล้ว นี่ เห็ดไข่เนาะจ้า เอาอีกดอก เนี่ย โอ้ ได้ดอกน้อยติดเด้อ <laughs> ได้ดอกน้อยติดหงามันมานำ <laughs> ก็สิเหลืออยู่สองสามกระติกน้อยเนาะจ้ะ มันก็จะเหลืออยู่สามกระติกน้อย นี่มีบ่ นี่มีบ่ นี่ไง อีกอันหนึ่ง อ่ะ ถมไว้ อ่ะ หอยก็มีบ่นี่ เนี่ย มีอยู่อันหนึ่งเนาะ ถมไว้คือเก่า แถวนี้เนาะ สามสี่ดอก นะ นี่ อยู่นี่ก็มีอีกบาดนี่ ฮ่าเด้ เอาเลยบ่ เอาเลยเนาะ ชึบ เอาไปตื้มกัน มองนี่กะได้อีกสาม โอ้ เดี๋ยว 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 ปกตัวนี้ไว้ก่อน มา ปกตัวหนึ่ง พะย่างตัวหนึ่ง ไป เก็บ ได้มองละสามดอกนะจ๊ะ มองนี้ได้สามสี่ดอกน้อย หามองใหม่อีก อันนี้เห็ดหยังเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดขี้กระดัก หรือว่าเห็ดละงาก คล้ายๆ เห็ดละงากเนาะ เห็ดขี้กระดัก เห็ดละงาก กินบ่ได้ดอก เบื่อ ไปต่อเนาะจ๊ะ